สวัสดีค่ะ วันนี้แต่งตัวนิดหน่อย สายๆจะไปประชุมอสมนะคะ วันนี้ถือฤกษ์งามยามดีวันศุกร์เนี่ย มากินข้าวกับแม่ เดี๋ยวแพนกล้องไปก่อนนะ กินข้าวกับแม่ แพนกล้องไปก่อน <laughs> ขอแพนกล้องไปหน่อย กลับหน้ากล้องยังไงอะคะ กลับได้ไหมคะ ขอกลับหน้ากล้องหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้แต่งตัวนิดหน่อย สายๆจะไปประชุมอสมนะคะ วันนี้ถือฤกษ์งามยามดีวันศุกร์เนี่ย มากินข้าวกับแม่ เดี๋ยวแพนกล้องไปก่อนนะ กินข้าวกับแม่ แพนกล้องไปก่อน <laughs> ขอแพนกล้องไปหน่อย กลับหน้ากล้องยังไงอะคะ กลับได้ไหมคะ ขอกลับหน้ากล้องหน่อย กินข้าวกับแม่ ซื้ออาหารสำเร็จรูปมาเต็มเลย แบ่งให้ท่านพ่อไปละ อันนี้ของท่านแม่ กินข้าวกับแม่นะคะวันนี้ แม่ผู้ใหญ่สายร่องแก้วค่ะ รูปปั้นประดิษฐานที่น้องสาวฝาแฝด น้องสาวถาปณีร่องแก้วได้สร้างไว้ให้ มารดา วันนี้บริบูรณ์พร้อมนะคะ เอ่อมีทั้งข้าวหวานเลย ผลไม้ก็มี ขนมหวานโหน่ารับประทานมากเลย สะดวกสบายมากเลย วันนี้มีตลาดนัดวันศุกร์นะคะ ชุมชนเข้มแข็ง อุดมบริบูรณ์พร้อม วันนี้กล้วย มารดน้ำต้นไม้ให้ ซี อี โอ ก้อย แล้วก็ นั่งพักกินข้าวกับแม่ด้วยนะคะ โอเค กินข้าวก่อนนะคะ สายๆจะไปประชุมอสมโอเค กินข้าวกับแม่เสร็จก็มาเรือนเศรษฐีนะคะ มาดูแลความเรียบร้อย อืมสวยดีเรือนเศรษฐี ไว้ชมบรรยากาศ ไว้ทำงานนะคะ เรือนเศรษฐี เฮงเฮงรวยรวย